สวัสดีนะครับ เช้าวัน ศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรนะครับวันนี้นะบรรยากาศคึกคักด้วยนะครับ
เดินเจ็ด เดี๋ยวขันจะขายล่ะ นี่เรื่อง
นะ สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับสาวน้อย สาวน้อยสูงร้อยสี่สิบห้าบวกสิบเจ็ด เด็กหน่อยจังหวัดครับเด็กหน่อย
ตัวละหมื่นสอง
เอาหมื่นสองคนเนี่ยร้อยนี่นะครับแดงๆเนี่ยหมื่นสองครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ เบอร์โทรเบอร์อย่างนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
เจ็ดสองศูนย์หนึ่ง
เจ็ดสองศูนย์หนึ่งครับพ่อศักดิ์ สนใจก็สอบถามอันนี้ นะครับ หมื่นกว่าบาทนะครับร้อยหน่อยๆนะครับสาวน้อยรอยเลี้ยงนะครับ แดงๆนะครับ หนาหวานขนาดนะครับนะครับหนาหวานขนาดหนัง ครับขวัญจับดีนะครับนี่ขวัญจับขวัญอยู่หมองนางทับนะครับ หมื่นต้นต้น หมื่นต้นๆนะครับเอาเครื่องดำๆนะ แดงเข้มดีนะครับเครื่องดำ โอ้ยนะครับ นะครับ นะครับ นะครับยาวนะครับเราต้นดีนะครับ งาม โอ้นะครับ คุณครับ บรรยากาศเขตใบซื้อขายกันหนาแน่นอยู่นะครับนะครับต่อคิวกันนะครับ ทั้งโคกระบือนะครับวันนี้นะครับหนาแน่นเลยนะครับ แม่สาวแม่สาว แม่สาวจังหวัดครับแม่สาว
หมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยประมาณหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ สาวใหญ่นะครับ ร้อยสี่สิบนะครับ
มึงจะไปกูเมื่อยแล้ว
แม่ลูก แม่ลูกหมื่นหก
หมื่นหกแม่ ตัวพี่ครับครับพี่แม่นะครับลูกแรกนะครับ ตอนนั้นลูก <laughs> ครับหมื่นหกหมื่นหกโอ้ยเมื่อยแล้วสูงร้อยสามหาอยู่หรอกนะครับ ร้อยสามหาขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อยนะครับ ครับ
เมื่อจังใดมันยืนอยู่
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่หกสี่
สี่หกสี่
สองหกหนึ่งสอง
สองหกหนึ่งสองสนใจโทรสอบถาม ครับ มื้อนี้แดดออกหาหามุมยากจักหน่อยนะครับมื้อนี้ครับ ครับบางเที่ยก็แดด แสงเข้านะครับ หมุนกล้องบ่ทันนะครับ คุณบรรยากาศคึกคักนะเฮ็ดไปทั้งโคกระบือนะครับ ร้อยเนื้อก็พอได้ขายอยู่นะครับร้อยเนื้อพอได้ขายอยู่นะครับ เมื่อย <laughs> ง่วงมันเมื่อยหุ่นเอาคุณนะ นะ ร้อย สามห้าบวกร้อยสี่สิบนะครับ เครื่องดำๆนะครับบักผูน้อยมันก็หยอกกันเนี่ย
โอ้ยก็ให้คือครับโลสองพันไว้จะไปขายได้เนาะ
โอ้ยแม่มันสดดีแม่มันตัวใหญ่มันเป็นว่าตัวนี้เอาเงินพัน
เงียนอยู่ คมหน่อยๆหมื่นสี่ให้หน่อย
เราไปใจเมาเอาเอาไปอ่ะ
แม่ลูกลูกแม่นะครับ
มันเลี้ยงหูเลี้ยงตา
อืม คมหน่อยๆเป็นตาหักจังซี่จักบาทนะครับเนี่ย
หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยสองตัวนะมั้งสองตัวหมื่นห้าร้อยสาวน้อยจักบาทครับเนี่ย หกพันนะสตาร์ทหกพัน <laughs> หกพันเนี่ยหมื่นห้าร้อย สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
สองสี่สอง
สองสี่สอง
หกเก้า
หกเก้าน่าสนใจต้องอันนี้เท่าไหร่สิบสี่
บ่จะหมื่นห้า
หมื่นห้าพันนะครับอันนี้หมื่นห้าพันนะ แม่ลูกลูกแม่หมื่นห้านะครับอันนี้หมื่นห้านะครับ เครื่องดำๆนะครับตัวแดงๆเครื่องดำๆหมื่นห้า สามตัว สามตัว พอถึงสี่หมื่นเนี่ย สามตัว สี่หมื่นกว่าสามตัว กำลังให้ราคาเวียดนามกำลังให้ราคาอยู่ สี่หมื่น สี่หมื่นในนั้น สาวน้อยๆเปิด แม่ลูกใหญ่ๆก็มีอยู่เด้ แม่ลูกสดๆอยู่ ใหญ่ๆเป็นเจ้าบาทนะครับเดี๋ยวนี้ สามหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับสามหมื่นหกพันห้าร้อยต่อได้อยู่นะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ ว่าบ้านได้เดินสายเลยครับ ครับ หามุมเขาบ่ได้นะครับ แดดออกเลยท่ายากนะครับ หามุมแสงบ่ถือนะครับมื้อนี้นะครับหลงหลงมุมแสงอยู่นะครับ ครับ ตัวดีใหญ่นะครับ ครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ครับ โอ้โหเบิ่งกล้ามเนื้อ แน่นดีขนาด กล้ามเนื้อสวยๆนะครับ กล้ามเนื้อสวยนะครับ นะครับลูก เค เอฟ สามหนึ่งสินะครับ ขุดเขามาแต่หน่อยนะครับบอกผูหน่อยพอพันธุ์อนาคตพอพันธุ์นะครับ กล้ามเนื้อสวยนะครับ เอาเป็น เอาไข่สองหน่วยอยู่ด้วยเนี่ยอ่านได้หลายหนาย <laughs> กล้ามเนื้อก็สวยนะครับ อนาคตเป็นเป็นพอพันธุ์ก็ได้นะ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
สามแปดหกเจ็ด
สามแปด
สอง
หกเจ็ด
สามแปดหกเจ็ด
หกเจ็ดนะครับสนใจโทรมาสอบถามมึงนะครับ แม่ใหญ่นะครับเนี่ยสามกัวนะครับ สูง เอา ครับ ตีราคาแม่กันหลักสามนะครับตีเป็นร้อยเนื้อกันหลักสามอยู่นะครับครับพวกนี้นะ ร้อยเนื้อจักบาทนะครับ เป็นราคามัน โอ้ไปแล้วเนี่ย ว่ามันไปกันหรือเปล่ามันได้กันหรือเปล่า สามตัวหาหมื่นกว่า ครับ ได้กันเนี่ยโอ้นะกำลังขึ้น ครับ ไปย่างเหรียญมึงนะครับ
ปูขายจักบาทครับ
หมื่นเจ็ด ขายเหมาสามตัวตัวละหมื่นเจ็ด
จากอีพ่อเป็นคนซื้อผมซอยออกแต่ตัว
อืม ครับ หมื่นเจ็ดตัวละหมื่นเจ็ด เจ็ดสาม นะครับ ครับห้าหมื่น ครับห้าหมื่นหนึ่งพันครับ ครับ มื่อนี้ก็พ่อไปได้อยู่นะครับ ได้ขายหลายอยู่นะครับมื่อนี้นะครับ แต่ว่ากับนะครับบางตัวก็ได้ขาย ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะได้ขายถูกนะครับส่วนใหญ่จะได้ขายถูกๆนะครับมื้อนี้นะครับ ครับส่วนใหญ่จะได้ขายถูกๆนะครับ ครับ ย่างเหรียญไปนะครับ ย่างเหรียญไปจังหน่อยนะครับ ครับ ผู้ชมกับพ่อมีอยู่นะครับวันนี้แต่ว่าก็ผู้ชมก็หลายคือเก่านะครับ ครับคำเตยผู้ชมเข้าตลอดนะครับ ร้อยสามหมื่นก็ตึงจักหน่อยนะครับ แต่ว่าพ่อได้ขายอยู่นะครับ แต่ว่าร้อยเนื้อมื้อนี้ค่อนข้างจะขยับอยู่นะครับ ครับ ราคาขยับขึ้นอยู่ร้อยเนื้อนะครับ หมื่นหมื่นหกหมื่นเจ็ดนะครับขยับขึ้นอยู่นะครับ หมื่นหกหมื่นเจ็ดขยับขึ้นอยู่ นะครับหมื่นแปดขวบสองไปก็ได้ขายอยู่นะครับ